สวัสดี เดี๋ยว
รอเจนด้วย
แป๊บ
อันนี้ฉันต้องกดอะไรอะ
เจนหนึ่งไม่ดีรอเจนด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาอัดคลิปซ่อนและซ่อนอีกแล้วนะคะ มีคนขอ EP 3 มา
วันนี้เรา
ใครคะ
ก็จะมา วันนี้เจนมาเล่นด้วยนะคะ
ใช่เจนมา
เจนทักทายค่ะ
เจนอยู่ไหน
นี่คือรอเข้าใช่ไหม
เจนอยู่นี่
อยู่ดีๆฉันก็กดเข้ามาเล่นในเกมเฉย
เจนอยู่นี่
เอ้า ฉันแบบดูคนอื่นอยู่อะ
เอ้า
เธอได้เล่นแล้วเหรอ
ใช่
ฉันได้ดูคนอื่นอยู่อะ นี่เธอเล่นอยู่เหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวรอเบล แล้วเจนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
อยู่นี่
ซ่อนอยู่เหรอ
เจนสุ่มของอยู่ เจนสุ่มของอยู่นี่
อ๋อ แล้วถ้าเธอแล้วฉันจะออกไปดูคนยังไง อ๋อ โอเค งั้นฉันรอเธอได้เล่นเหรอ
ใช่
งั้นเธอก็เล่นไปก่อนเลยคนเดียว
อู้
เดี๋ยวเจอกันตามหน้า
เล่นเป็นลอย
เธอทำอะไรอ่ะ
มีใครแปลงเป็นต้นไม้ไหม
ไม่รู้
ฉันเจอคนหนึ่งเขาเป็นต้นหญ้า อยู่ข้างๆกองไฟอ่ะ
เออ แต่ฉันไปช่วยดูเอาไหม
เขาอยู่ข้างๆกองไฟ
ใช่
กองไฟไหน
ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างๆบ้านอ่ะ
ข้างๆบ้าน
มันอยู่ใกล้มันอยู่ติดกับกองไฟเลยอะเธอลองหาดูดี
นี่ ย่านี้เหรอ
ๆไม่ใช่มันไม่มีใครอยู่แถวๆเขาเลย <coughs> หาตัวเบลก่อน
เต็นท์ตรงเต็นท์
ไม่ใช่มาเบลเธอเดินกลับไปมันไม่ใช่ตรงนั้น
ลงกลับไป
เดินไปเรื่อยๆ นั่นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะเห็นปะที่มันมีเตาผิงไฟอยู่ตรงนู้นน่ะน่าจะใช่มั้งฉันจำแผนที่ไม่ได้อะ
นี่ นี่เหรอ
ใช่อันนั้นนั่นแหละอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้ อันเมื่อกี้
นี่
ไม่ใช่อันนึงที่อยู่ข้างๆกองไฟเลยอะอันนั้นน่ะ
นี่
เอออันนั้นนั่นแหละอันเมื่อกี้ที่เราจะฟันน่ะ
เอา
หายไปแล้ว
เขาเปลี่ยนร่างเปล่า
นั่นไงเขาเดินอยู่
นั่นนั่นนั่นไง เห็นยัง
เขาวิ่ง
ใช่ เร็วด้วย
เย้
เรียบร้อย
หายไปไหนแล้วอ่ะ
เขาตุยยัง
ไม่ตาย
ยังไม่ตายเหรอ
ผู้แสวงหาชนะ
ผู้แสวงหาชนะตายหมดแล้ว มาค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเลือกด่านกัน รอเวลา
ชายยกดอน ฉันจะสวย
สวยเสยอะไร
แต่รอด
หล่อนอะไรอีกแล้วเนี่ย
เป็นเก้าอี้ต้องมีสี่ขาเป็นกีตาร์ต้อง
แบนเก้าอี้ต้องมีหาขา
มาค่ะเลือกด่านค่ะ ไปด่านไหนดีอ่ะ
มีเป็นกีตาร์ต้องมีสามสาย
ซุปปี้เมกกี้
อันนี้เหรอห้างสรรพสินค้าอีกแล้วเหรอ
ใช่
โอเค
เสียบตามาก
ห้างสรรพสินค้า
มีเธอสวยปะล่ะฉันอยากเป็นผู้แสวงหา
ไม่เป็นอะไรกันอ่ะ
ฉันอยากเป็นผู้ซ่อนดิเพราะเดี๋ยวก็ตะวีก็เป็นผู้แสวงหาเหมือนเดิมอ่ะ
เนี่ยแบบ
ฉันเป็น
โอ๊ย
ผู้ซ่อน
เนี่ยผู้ซ่อนเหมือนกัน
เหมือนกัน
ฉันเป็นผู้ซ่อน
ใครเป็นผู้หามาเบลได้เป็นผู้หาหรือเปล่าโอ้ยเบล
ฉันเป็นซ่อน
ซ่อนจ้า
เหมือนกัน
เธอเป็นอะไรอ่ะ
เธอเป็นตัวอะไร
ฉันเป็นนั่งขยะ
ฉันเป็นขวดน้ำ โชว์ฉันโปะมากครั้งนี้
เธอ
ฮะ
เธอเป็นอะไรเธอหาที่ซ่อนกันยัง
หาแล้ว
จะค่อยกระดึบกระดึบ
เธอฉันจะโดนหน้าเลยมันอยู่ใกล้ฉันน่ะ
จริงดิเธออยู่ชั้นไหน
ชั้นหนึ่ง
แม่เธอแบบวีด้า
ชั้นสอง
ว้ายฉันโดนตีโดนตีฉันโดนตีฉันโดนตีฉันโดนตี ฉันโดนตี
เธอเขาใช้ปืนยิงได้ด้วยเหรอ
ใช่อุสตาย
<laughs> ว้าย
น่าเกลียด
ห้าม
อยู่ใกล้ไหมว้าย เธอเธอเหรอเธอเหรอ
อะไร
เธอเหรอ
อย่า ไม่น่าให้ดูเลย ตกใจ
วีด้าเธออยู่ชั้นสองใช่ปะ
อะไร
<laughs> ที่หลังห้ามบอกนะ
ใช่ปะวีด้า
ใช่ฉันตายแล้ว
เอ้า
เอาตายแล้ว
ตายกันหมด เหลือ3 คน
ที่จำได้ว่ามันมีคนหนึ่งซ่อนอยู่ข้างๆฉัน หวัดดีจ้ะ มี กิน ขนมมันนั้นนะแม่ โอเค
อุ้ย
เธอหาเจอยังเหลืออีก3
ยัง
คนนะ
อยากเล่นด่านกินตามสีอะโท
ฉันหาไม่เจอ
อย่าเพิ่งอันนี้ก่อนให้จบด่านก่อน
ก็ได้
เขาอยู่ไหนของเขาอ่ะ
ไม่รู้
ฉันไม่ได้ถามฉันพูดกับตัวเองค่ะ
ฉันว่าข้างล่างแน่ๆเลยข้างบนแบบไม่เห็นมีเลย
ยัง ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
มัน
ไหน
เยอะกัน
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเขาหนีอ่ะ
นี่ไม่อยู่ไหนแล้วอ่ะ
เธอเห็นยัง
เขาตายแล้ว
ตุยแล้ว
เหลืออีกหนึ่งคน
ไหนตอนนี้ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่
ผู้แสวงหาชนะ
โอ้ยชนะ ครบ อ่ะเดี๋ยวมารวมตัวกันก่อนจ้า
นี่ รวมตัวกันอยู่ตรงนี้
โอเค ไหนอะ
นี่
แล้ว
สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย